อ่าโอเคค่ะอ่ะเอาเป็นไงคะหนุ่มๆวันนี้มารับรางวัลเนาะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อ๋อรู้สึกยังไงบ้างก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นมาเวทีแล้วก็รับรางวัลแล้วก็ได้พูด อะไรประมาณเนี้ยฮะเพราะว่าเคยเห็นแต่ในทีวีฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา
อันนี้คือไม่ใช่แค่แบบว่าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ดูโอในประเทศ แต่ว่าดังไปถึงต่างประเทศด้วยสำหรับรางวัลนี้ของเราสองคน
จริงเหรอฮะ
The Duo Star of the Year
The Duo Star of the Year ครับได้ฮะดังๆหน่อย
อ่า อ่า
ยังอย่าเล่นมุกนี้อีก
ฮะ
ครับผม The Duo Star of the Year ฮะยังไงนะฮะ
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไง
คุณรู้สึกยังไง
รู้สึกเป็นเกียรติครับผมรู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าเอ่อดีใจครับที่แฟนๆรักเรา แม้เราเป็นแบบนี้ก็ยังรักเราเสมอมานะฮะแล้วก็ทำให้พวกเราได้รางวัลนี้นะครับ ก็ดูโอจริงๆฮะเป็นแบบคู่หูเลย
ครับ
นี่โฟโอไหมฮะไปสี่คนเลยนี่
ต่อไปเป็นโฟโอแล้ว
ไม่มีแล้วโอเค
ครับ
สับกูก็น้อยแล้วด้วย
อันนี้ก็มาให้กำลังใจ
ใช่
กำลัง
ครับ
ครับก็
ใจร่วม
มามา
มาให้กำลัง
นะ
รับรางวัลเหมือนกันนะ
ใจ
อ่
เป็น
แต่ไปแต่ไปผิดที่
า
อ๋อจริงๆจริงๆอะไร
จริงจริงๆอีก
นะ
วะ
เวทีหนึ่งเขาให้อยู่นี่ก็แต่งมาเต็มเลย
ใช่ฮะ
อ่ะรู้สึกยังไงที่สองคนนี้เขาได้รับรางวัลดูโอ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ผมคือผมปั้นมานานอ่ะต้องบอกตรงว่า
ไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ใช่
อันนี้เราถ่าย vlog กันอยู่ป่ะครับวันนี้ผมยืมฟุตไปลงเลยได้ไหมไม่ได้หรอ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตั้งแต่แบบซีรีส์เราจบไปอย่างเงี้ยกระแสก็คือยังไม่ตกเลยยังไม่หายเลยแฟนคลับยังแบบแน่นเหมือนเดิมเลย
ตกครับ
ยัง
อ๋อยังไม่ตก
ยัง
ไม่ครับก็ก็รู้สึกดีใจที่แบบมันก็อบอุ่นแล้วก็ เหมือนประชากร หมูยอก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็ดีใจครับที่ว่าแบบว่าเขาก็ยังสนับสนุนเราอยู่ครับ
อย่างแพลนปีหน้าแบบของเราเนี่ยจะแบบงานเป็นประมาณไหนเอ่ย
ครับ ครับผม
อย่างอย่างแพลนปีหน้าอย่างเงี้ยเอองานของเรามันจะแบบมาเป็นในรูปแบบไหนบ้าง
อุ้ยแผนปีหน้าก็จะมีหลายรูปแบบอย่างเช่นหยิ่นก็จะมีซีรีส์ซีรีส์ครับ อะไร แนะนำ
โยนอย่างนี้เลยโยนอย่างนี้เลย
เอาก็ซีรีส์ที่
อ๋อแผนปีหน้าอ่ะใช่มันก็ถ้าแผนรวมๆหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปเดี่ยวไงรวมๆก่อนรวม
อ่ะรวม มีซีรีส์ครับแล้วก็อ่าผมก็
ๆมีภาพยนตร์
มีภาพยนตร์
อันนี้มีก็มีมีซีรีส์ของตัวเองเหมือนกันอ่ะมีมีแผนปีหน้ามีอะไรไหนลองเล่าให้เขา
แล้วก็ มีเพลง
ผมก็จะมีมีเพลงครับใช่
ก็
อาทิตย์หน้าก็มีแล้วล่ะ ไม่ถึงปีหน้าหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่าปีหน้าก็จะมีเหมือนกันฮะก็จะทำปล่อยมาเรื่อย
มีเพลง
อาทิตย์หน้าจะปล่อยเพลงแล้วนะ
ๆอาทิตย์หน้าจะปล่อยเพลงแล้วครับ
ฉลามชอบงับคุณ
ใช่ครับเป็นอะไรไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ
เป็นเพลงใหม่ครับที่ทำกับสไปซ์ feat กับสไปซ์ใช่ครับเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จเมื่อวานครับ
เราคาดหวังว่าจะฮิตติดหูเหมือนแบบเพลงก่อนหน้านี้ไหมเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับคืออยู่ที่คนดูแล้วกันว่าว่าชอบหรือเปล่าครับถ้าไม่ชอบเดี๋ยวไปทำมาใหม่เดี๋ยวไปไปถม
ง่ายๆอยู่แล้ว
เน้นเน้นทำมาใหม่ซะด้วย
เอาแล้วขายเขาหน่อย
ของผมนะครับในปีหน้าก็จะมีอ่าซีรีส์ครับแล้วก็จะมีวงดนตรีครับที่กำลังสร้างขึ้นมาครับเปิดตัวปีหน้าตอนต้นปีเลยครับแล้วก็ เอ่อมีซิงเกิลใหม่ปีหน้าเหมือนกันครับเอ่อ featuring กับพี่โมนาครับโมนาวีครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้านะครับที่ผมจะทำด้วย
เรียกว่าวันนี้แฟนๆก็เหนียวแน่นสุดท้ายนี้เราอยากบอกอะไรถึงแฟนๆของเราบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คือพาให้เรามาไกลมาก ๆ เลยให้เราได้เห็นอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็คือทุกคนแบบเหมือนพยุงเราแล้วก็พาไปเจอโลกกว้างได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็ก็เพราะทุกคนนี่แหละครับขอบคุณทุกคนมากๆแล้วผมก็สัญญาว่าจะพวกเราจะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้ประทับใจ
เราใกล้จะเปิดขายบัตรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออวันนี้วันนี้เท่าไหร่นะคะ
วันที่สามครับ
สามธันวาครับ
วันที่สาม
วันที่สามเป็นยังไงบ้างแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเราเตรียมพร้อมกันแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าซ้อมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็บอกตรงๆว่าก็ยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่ก็พยายามซ้อมให้ได้มากที่สุด มีเวลาเราก็อัดซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่
เรามีความรู้สึกยังไงคือแบบว่าเห็นแบบหยิ่นจะพูดถึงบ่อยเลยว่าคือแบบกลัวแบบโดนโกงบัตรกลัวแฟนๆโดนโกงบัตรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันยังไงบ้างเอ่ย
อ่าคือผมว่าสังเวียนนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าอาแฟนๆเขาก็อยากเจอเราในปริจำนวนที่มากอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่จำนวนจำกัดเขาก็จะมีโอกาสที่จะโดนโกงได้สำหรับคนที่จ้องเข้ามาหาโอกาสตรงนี้ในในความไม่ยุติธรรมตรงนี้นะครับก็มันมันมีมันมีอย่างนี้เสมอก็อยากจะให้ระวังไว้แม้กระทั่งตัวเราเองที่อยากได้บัตรคอนเสิร์ตเหมือนกันเราก็ยังเข้าใจเลยว่าเออมันเฮ้ยถ้าผมไม่ฝากเขาเขาจะโกงผมไหมมันก็เป็นอะไรแบบนี้ก็มันผมว่ามีโอกาสทุกที่อยู่แล้วก็
แสดงว่าเราอะคิดว่าคือสังเวียนเนี้ยมันหนักหนาสาหัสสำหรับแฟนๆเหมือนกันใช่ไหมของเราเนี่ยของเรา
ผมว่า รอบนี้น่าจะมีโอกาสที่ทุกคนโดนโกงได้น้อยลงครับผมคิดว่ามีเวลาคิดอยู่ด้วยความที่จำนวนที่นั่งมันเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่สุดท้ายก็อย่าโดนโกงกันละกันเป็นห่วง
ถ้าเป็นห่วงขนาดนี้คือมีแบบโอกาสเพิ่มรอบหรืออะไรไหม
เฮ้ย
ผมไม่ยังกังวลกว่าเพิ่มรอบคือรอบแรกจะหมดไหมก่อนอันดับแรกเลยนะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกดนะ
ทีมงานช่วย
ทีมงานทีมงาน
อ่ะแล้วคริสต์มาสปีใหม่ของเราอะคะยังไงกันบ้างโอ้เรายังไงเอาคริสต์มาสเรามันเกิดเรามี
คริสต์มาสปีใหม่
fan meet เนาะอ่าแล้วปีใหม่อะคะแฟนๆจะได้มาแบบเขาน์ดาวน์ร่วมกันกับเราหรือเปล่า
ครับ มีครับ เพราะว่าเขาประกาศไปแล้วครับ ว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็จะได้เขาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันครับ
สนุกแน่นอนครับปีใหม่ก็ไปรอเจอกันเขาดาวน์นะครับก็จัดเต็มเลยฮะ
แสดงว่าดูโอเราเนี่ยคือยังไงก็ข้ามปีไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ข้ามปีไปด้วยกันครับ
ข้ามครับผมข้ามไปพร้อมกับทุกคนเลยฮะ
เรื่อยๆ
ข้ามด้วยไหมฮะข้ามเนาะข้าม
ข้ามไหม
ข้ามข้ามดีกว่า
ข้ามโอเคฮะข้ามด้วยกัน
เราจะได้เห็นสองคนนั้นบนเวที fan
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอ่ะ
คุณรู้ได้ไง
เอา
เนาะ
จ่ายไหวหรือเปล่าเนี่ยผมอยู่ที่ตรงนี้บ้าง
ใจไหว
เพลงเขาไปนู่นเลยครับเอ่อห้าสิบล้านวิวแล้วไงใช่ไหมถึง
ใช่
ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึง
อ๋อยัง โอ้ครับ
ก็ก็ก็เลยค่าตัวแพง
นิดนึงฮะ แล้วเพลงน้องผมก็ อ๋อไม่มี
ก็ ก็กำลังจะปล่อยใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิ
โอเคฮะ
ได้ไปฟัง
อาจจะได้ฟังบนเวทีนะครับผม
ครับผม
ฝากดีกว่าค่ะฝากถึงแฟนๆให้ติดตามพวกเราต่อไปค่ะโม
พี่บอกก่อนนะ
ครับก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ผลงานต่างๆที่เรากำลังจะออกไปทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันสนับสนุนกันนะครับ แล้วผมก็สัญญาว่าผมจะ พยายามจะสร้างประโยชน์หรือสิ่งดีๆให้กับทุกคนกลับไป ครับผม
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆเช่นกันนะครับที่ นั่นนะนะฮะเฮ้ยเขากรี๊ดให้ผมขนาดนี้เลยเหรอ
จริง
อ๋อไม่ใช่นะฮะอ่ะขอขอบคุณขอขอขอบคุณแฟนๆแล้วกันครับที่
ไม่ได้ไม่ใช่
ครับ
สนับสนุน เรียกว่าพวกเราทุกคนตลอดเลยนะครับก็รักเราในแบบที่เราเป็นเสมอมาแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงเป็นรายการเป็นอะไรหลายๆอย่างหรือเป็นซีรีส์ก็ขอบคุณแรงสนับสนุนนี้มากเลยนะครับคือเหมือนเหมือนได้เพื่อนน่ะ คือผมว่าเราทีตเขาเหมือนเพื่อนแล้วเราก็เอออยากให้เพื่อนกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็อาฝากผลงานในอนาคตด้วยไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวผลงานคู่ผลงานกลุ่มหรือผลงานรวมๆกันของพวกเราก็อยากจะให้คอย support เราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับก็ของผมเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับเป็นตัวแทนกลุ่มพวกเราเลยนะครับอวยพรพี่ๆสื่อทุกคนนะครับในช่วงปีใหม่เลยนะครับก็ขอให้พี่พี่ๆสื่อทุกคนเนี่ยมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็ข้ามปีนี้ไปปีหน้าแล้วไปเริ่มใหม่ปีดีๆด้วยกันครับ
ครับขอบคุณครับ
เพลงเพลงเพลงอะไรก็ได้ฝากอะไรก็ได้สักหน่อย
อ๋อ ฝากเพลงด้วยนะครับอาทิตย์หน้าครับเพราะว่าค่า เอ็ม วี แพงครับผมก็ฝากทุกคนช่วยปั่นวิวด้วยครับผม
โอ้ย
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ